เนี่ยเนี่ยพี่เสียเร็วเร็วเลยมาแล้ว
โอ้พี่เซียวนำแล้วนะนั่นโอ้โห แล้วป๊าป๊าทำไมไม่ตามลูกมา
ยืนอยู่
เออ เนี่ยเดี๋ยวมันจะ อือหือ
นั่นเห็นไหม
แม่แต่ก็เพียนเวอร์
นั่น เร็ว
ป่อมันบ่ฮู้แฮมเนาะเออ ยังบ่ฮู้ตัวแฮม อืม ยังบ่ฮู้ตัวฮะ
เร็ว
เก่งมาก เก่งมากลูก โอ้ย เยี่ยมไปเลย
ตั้งแต่มันจะดูคู่ต่อสู้
โอ้โห สุดยอด ค่ะ
เร็วเร็ว
ค่ะ อดทนแน่เป็นคนอด ค่ะ อดขนาดนัก
ไปดูเอ็นบุญ แม่ดูเอ็น
ร้องไห้หมดทุกคนเนาะยายเนาะถ้า
ไม่จมน้ำ
โอ้หนีไปจัดไก่แล้วค่ะ
โอ้โห
เดียไม่
นี่ไง
เร็ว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 
โอ้โห พ่อยังอยู่ตรงนี้ค่ะ พ่อยังอยู่ตรงนี้ อืม พ่อไม่ทันละ โอ้โห สุดยอดเก่งมาก
ย้ำหัวเลย ย้ำ